โอ้ย ไปย่างสวนกล่องกันดิดิ
บ่แม่
เพราะว่าอะไรแม่เราจะเข้าก็ได้
บ่
เพิ่นตั้งกล้องไว้เพิ่นไปเข้าเลย โอ้ย การต่อสายต่อสายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อ่า อุปกรณ์ที่ใส่มือนี่ก็สิมีเอ่อ มี mix mix สิบสอง channel นะครับ mix สิบสอง channel ของ พี ดับเบิลยู ก็สิมีเอ่อปลั๊กโหลด ปลั๊กโหลด แล้วก็เอ่อ อี คิว นะครับ อี คิว สองสั้นเนาะสามสิบเอ็ดแหวนสองสามหนึ่ง แล้วก็คอร์ดสามทาง คอร์ดสามทาง เอ่อสองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็ ที่ใส่ครับมือนี้ก็สิเป็นเอ่อ บี สองจุดศูนย์ครับ เป็นเอ่อ บิวสองพันนะครับ เป็นแอมแอมบิทสองแผ่นนะครับ เดี๋ยวนำนำมาเบิ่งเลยการการต่อสายครับ เมื่อนี้ผมสิเล่นเอ่อเฮ้ยเบิ่งตู้ก่อน ตู้ ตู้เบสตู้เดียวนะครับสองใบ ตู้ดีตู้เบสสองใบ ตู้กลางแหลมตู้แขนครับสองใบครับ อันนี้เป็นปากปากไล่อะไรครับ สายสเตอร์นะครับที่เขาใส่มือนี้สิมี แปดเซน แปดเซน อันนี้ผมสิเล่นระบบสเตอร์นะครับ ต่อต่อระบบสเตอร์สเตอริโอ power สองแผ่นนะครับ ตู้สองคูณสอง ตัดตรงนี้ ตัดหรือเปล่า ตัดเลยครับ ขั้นตอนแรกเนาะอ่าแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสายสเตอร์นะครับ เขาก็เอามาเสียบใส่ เอา สเตอริโอเอานะครับของอ่าของ mix เพื่อที่เสียงเสียงออกมาครับนี่ครับสองสายนี่ สองสายนี่ แล้วเราก็เอาไปเสียบใส่อ่า input input ของ อี คิว ครับข้างหนึ่งแล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ อืมครับก็จะเป็นสองสายนี่ ต่อต่อง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันก็มีการต่อหลายวิธีนะ ต่อต่อได้หลายวิธีแล้วแล้วแต่คนต่อครับ ต่อไปก็สิเป็นเอ่อออกบัดนี้ output นะครับ output ของเอ่อ อี คิว นะครับ อืม ก็ไปใส่เอ่อ input ของคอร์ดนะครับ ต่อไป input ของคอร์ด เราก็ต่อต่อให้เราฟังเพื่อที่จะบ่งงครับ อืมอันที่สองเฮ็ดคือกันครับ output อ่ามาใส่ input ของคอร์ด ต่อไปก็สิเป็น power ที่ใส่ขับกลางนะครับ power ที่ใส่ขับกลาง เขาก็มาใส่ให้เนาะเขาเขาอ่าเป็นคอร์ดสามทาง แต่ว่าเขาเล่นอ่าระบบสองทางนะครับ เขาก็มาใส่เฮ้ยผิดหัว เขาก็เอามาใส่ให้ ครับใส่ให้ ฝั่งซ้าย เขาก็เอามาใส่อ่า power channel อ่าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายของเขาเนาะ อีกอันนึงก็มาใส่ให้คือกัน ของคอร์ดอีกข้างหนึ่ง ครับ แล้วเขาก็มาใส่ power อ่า ข้างนี้ ใส่แท่นบนขับกลางนะครับใส่แท่นบนขับกลาง ให้ก็สิเสียงกลางแหลมนะครับก็สิเป็นสองสายนี่สองสายนี่ ต่อไปก็สิเป็น low low เขาก็มาเสียบใส่ low นะครับของคอร์ดฝั่งนี้ ครับ บ่ได้ใส่ rack นะครับมันก็สิโยกแหน่จักหน่อย จังเบิ่งง่าย เขาก็เอามาใส่เอ่อ low เออเขามาใส่เอ่อ power แท่นที่ขับเบสนะครับ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันนะครับฝั่งนี้ก็เอามาใส่ low ฝั่งนี้เอามาใส่ low แล้วก็เอามาใส่อีกข้างหนึ่งของแท่นขับเบสนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ วิธีที่หนึ่ง เดี๋ยวอ่าวิธีที่สองเดี๋ยวผมสิต่อให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวผม ขอตัวอ่าสายลำโพงก่อนนะครับ
กินเหล้ากินเบียร์ กินเบียร์ได้ล่ะ
สายลำโพงครับเขาใส่เป็นหัว Speakon นะครับเขาก็เสียบใส่เลยเขาสิต่อสายเบสก่อน ข้างหนึ่งเขาก็เสียบนี่ครับแล้วก็หมุนครับ
โอ้ยมันก็เว้าดูพวก
ตามมา แล้วก็เขาก็เอามาใส่ตู้เบส เอ่อ ตู้เบสใบหนึ่งนะครับ หลอกวะ ครับเอ่อสายที่สองเนาะ สายที่สองเขาก็มาเสียบใส่ฝั่งที่ แล้วก็เอาไปเสียบอีกอีกตู้หนึ่ง
อ้วนเห็นน้องกิน
แล้วก็เอามาใส่อีกตู้หนึ่งนะครับ ต่อไปก็สิเป็น เป็นเสียงกลาง
เอาแสมาเลย ให้มึงเลือกแสเลย แค่แสน้อยแสไงเจอมาเลย
ต่อไปก็จะเป็นเสียงกลางครับ เสียงกลางเขาก็เอามาใส่แท่นข้างบนเนาะ แท่นที่เขาตัว ไปไปอัน หาให้เนาะครับ ไปหาเสียงกลาง เขาก็ เอาไปเสียบใส่ เสียงกลางอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวกินเบียร์
อีกอีกสายหนึ่งนะครับ อีกสายหนึ่งเขาก็เขาก็เฮ็ดคือกันเขาก็เอามาใส่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เอาไปใส่ตู้กลางอีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวการต่อสายเดี๋ยวผมสิลอง test เครื่องให้ฟังนะครับ ครับอ่า ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
เออ
<laughs> สตูดิโอเอานะครับของของมิกเนาะเขาก็ไปไล่ไป เขาก็ไปใส่ input ของอ่า อี คิว จาก อี คิว นะครับก็สิ output ออกออกมา มา input ของ quad นะครับ แล้วก็ ครับเสียงกลางเขาก็ใส่ high เนาะเขาเล่นสองทางเขาบ่เล่นนี่สามทางเขาก็เอามาใส่ high ครับนี่สองสายนี่ใส่ high power แท่นบนนะครับใส่ high ส่วนปุ่มข้างหลังนี่เขาก็กดเข้านะครับ เพื่อสิเล่นสองทางมันสิมีมีเขียนบอกอยู่ครับสองทางกับสามทางเขาก็กดเข้านะครับเขาเล่นสองทางเขาบ่เล่นเล่นสามทาง ครับ low low เขาก็เอามาใส่แท่นใต้นะครับนี่สองครับสองสายนี่ low เขาก็มาใส่แท่นใต้แท่นใต้นะครับ low low สองสายนี่เขาก็มาใส่แท่นใต้แท่นข้างล่างแท่นที่สิขับเบสนะครับ ก็สีประมาณนี้แหละครับ มาเบิ่ง ตัดเลย แล้วก็ตัด เอ้าคือบ่เขาสิ
ชื่อหยังก็โอ
มัน
โอ้ยปลั๊กเสียบเนาะ
โอดีนเหรอ ทักทายหรอวะ
เอาหายแล้ว
เปิด ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ <laughs> บรรยากาศฝนตกผมก็บ่รู้ว่ามันจะได้ยินบ่เนาะ เห็นบ่ ตัดก็เลยเน็ต เน็ตบ่ไปตัดเลย นี่เครื่องผม เอ่อเราเปิดเครื่องที่แรกเนาะครับเราเปิดเครื่องที่แรก เราก็ เช็คสัญญาณก่อนนะครับเช็คสัญญาณก่อนว่ามาแรงหรือมาค่อยนะครับ เปิด ครับเราก็เช็คสัญญาณก่อนปุ่มนี้นะครับปุ่ม บางรุ่นมันสิเขียนว่าโซโล่นะครับบางรุ่นมันสิเขียนว่าโซโล่ครับเราก็กดลง ครับสัญญาณแล้วเราก็เช็คสัญญาณก่อน อันนี้คือมันเกินเลขศูนย์เนาะ สัญญาณมาเกินเราก็ผ่อนผ่อนเสียงโทรศัพท์ลงนะครับนี่ ก็สิให้มันติดเลขศูนย์นิดหน่อย นะครับแล้วมันเกินอีกก็ผ่อนลงอีกนะครับ สัญญาณก็ก็สิประมาณนี้ก็สิ สามารถปกติแล้วนะครับสามารถเล่นได้แล้วก็สิประมาณนี้บ่ให้มันเกินเลขศูนย์เนาะอ่าตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิปล่อยเสียงนะครับ อืม อ่าจูนจูนที่แรกเราก็เซตเซตเซตเอ่อ กลางไว้ก่อนครับเซตแฟลตไว้ อันนี้ผมสิเล่นระบบสเตอริโอนะครับ
วันที่จะเป็นพ่อสาว
อ่า เอ่อ ถ้าเราอยากรู้เนาะว่าว่าตู้เราออก ทุกใบบ่หรือ power หรืออิหยังเราออก ทุกทุกอย่างบ่ครับเราก็หมุนเบิ่งทีละอย่างก็ได้หมุนเบิ่งทีละอย่างครับ
พ่อแม่นางได้ส่งให้
อันนี้ก็คือ
เป็นเงินส
ออกปกตินะครับนี่
ขายงัวเกียนหอมถึงควาย
อันนี้ก็คือออกปกติเนาะ ก็คือก็คือเอ่อ ทุกอย่างออกปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็สิ มาเปิดเพลงให้ฟังนะ ทดสอบเครื่องครับ เซตงานที่แรกอ่าเซตระบบที่แรกเราก็จูนอ่า แฟลตไว้กลางครับแฟลตไว้กลาง
เราว่างอยู่ผู้ฟังเพชร
ตามตามหน้างานของเรา
เอาเด้อขั้นหัวผมเงินรับผิดชอบเด้อ
อยากให้ลูกได้เป็นครูทั้งลูกสาวก็เลยทุกข์เฝ้าอยากมีแต่คนนอกพ่อแม่น้อยอยากมีนาหาเงินมาเฝ้าเก็บส่งลูกสาวส่งแต่อยากทองต่อต้องฝากหัวใจ
ถ่ายออกไปข้างนอก
คนฟังบ่แม่นต่อดอกแกนไม้ ต่อให้ต่อสวนบ่แม่นต่อกลางทางบ่แม่นต่อดอกกลางบ้านอันนี้ต่อคนยานหาจับสายาฟินผู้ใดตำก็จนเว้นผู้สาวตำเกิดยังทองนอนในห้องเจ้าเวียนเวียนเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้น้อ
ตัดตัด
เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย คนฟังบ่แม่นโตลาลาโตบ้าหมู่ผู้หญิงสมัยนี้พันแห่งสิ่งโสสิ่งสิ่งแห่งตำไว้เอิ้นว่าต่อหัวใสถือผู้ใดก็จนลมความระบมร้อยราหัวอกสาวแสนเจ็บปวดต่อตำรวจมีผิดราย ไปไกลคอยระวังแน่เด้อ เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อการเรียนนางเลยพลาดพังเสียทางย้อนตำต่อสาวนักเรียนไปตกมอย้อนว่าต่อได้ตำต่อได้ไปเรียนอยู่ในหอคนเดียวจนเขาสาไม่ได้ไฟน้ำตาลูกสาวเรียนเก่งลน คนใดขัดแม่นานแน่นอนเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย สาวนักเรียนตำต่อค่ะ
จะฟังบ่
ขอบคุณผู้หยอยอนอ่อนซอยในรอบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคนมโมกซี
โอ้ก็สอนเขาเจ้าสอนเพิ่นคัดได้ไหม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะจากคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยก็แล้วกันนะคะ หลังสงกรานต์ไอ้ก็ลืมสัญญาหลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดตาล่นจริงเพราะหนูสิ่งตาสวดเห็นนางเจ็บปวดมุนเอเล่คือหำมาพังก็เมื่อวันสงกรานต์ล้มลุกลานย้อนผู้ชายใจดำ เห็นเขารวยไม่ไปจอยต้องจำเห็นน้องมันต่ำไอเลยเมินเฮินจอยเราเมาบักตาลต้นเดิมจำไม้
ได้บ่
อยู่หน้าแม่ใบกินข้าวปลาข้างคอ
เสียงเสียงก็สิประมาณนี้แหล้วนะครับบ่ได้บ่ได้อัดแห้งเนาะ
น้ำตาแม่แย่แย่บ่แดงอยู่หัวต่อที่เว้าเป็นต่อ
เดี๋ยวอ่าผมก็สิพาไปเอ่อเบิ่ง การวิธีการต่อสายอีกอีกวิธีหนึ่งนะครับ
และเป็นโต บ่เลือก
กรณีถ้า power เฮาเสียแท่นแท่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวนำมาเบิ่งเลยครับ
กำลังกาย ยามกลางวันเลยหนหนาวเอวบางและนอนซ้อนทางกับพี่ยศทาหากพูดไปสั่งก็ช่วยน้องตักงาน
ถ้าถ้ากรณี power เราเสีย อ่า แท่นหนึ่งเนาะครับ สมมุติว่าแท่นแท่นข้างบนก็แล้วกัน แท่นเสียงกลางเราเราเสีย สมมุติว่าแท่นข้างบนเราเสียเนาะครับอ่าหา หาลางเทื่อเราเราอยู่งานเนาะครับเรารับงานอยู่เราก็แก้หน้างานไปเนาะครับ หน้างานเพื่อที่สิบ่ให้เสียงเพลงหรือเสียงอ่าในงานมันเงียบเนาะครับเราก็ สามารถแก้แก้ได้นะครับ วิธี สายเสียงกลางนะครับ สมมุติว่าแท่นนี้เราเสีย เราใช้อ่าขับกลางเนาะมันเสียเราก็ถอด แจ็คนะครับ ถอดแจ็คไฮออกครับ ทั้งสองสายเลย ทั้งสองฝั่ง เราก็ถอดออกนี่ครับสองสาย เราก็ถอดออก เราก็อ่า เราก็เอาอั่น ของเบสนะครับข้างใดข้างหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับไปไปเล่นเสียงกลางบัดนี้ ครับเราก็เอามาใส่ไฮ อ่าแนะนำให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ สัญญาณมันจั่งสิ balance กันนะครับ เสียงมันจั่งสิ balance กัน เสียงกลางกับเสียงเบสนะครับเราก็มาเล่นฝั่งเดียวกันครับฝั่งเล่นคอร์ดฝั่งเดียวกัน ต่อมาก็สิมาถอดเอ่อสายลำโพง สายลำโพงเบสข้างที่เราย้ายนะครับ ถอดออกนะครับ ถอดออกข้างหนึ่ง ครับ แล้วก็มาเราก็เอาอ่าเสียงกลางนะครับย้ายมา เสียบแทน ก็แล้วนะครับก็เราก็สิบ่ได้ใช้แท่นนี้เราก็สิเล่น เล่นอ่าแท่นล่างแท่นเดียว ถ้ามาเบิ่งตู้บัดนี้ ตู้ถ้าเรามีสายพ่วงเราก็พ่วงใส่กันเนาะครับ แล้วก็เราก็ถอดสายที่เราถอดออกน่ะออกนะครับ แล้วก็พ่วงกันนะครับ สิเป็น อัน สิเป็นเอ่อสองคูณสองครับ แต่ว่า power แท่นเดียวนะครับ เดี๋ยว มาเบิ่งเลยว่ามันใช้งานได้บ่ เราสิเล่นแท่นเดียวนะครับเล่นแต่แท่นล่าง เล่นกลางเล่นกลางฝั่งหนึ่งเล่นเบสฝั่งหนึ่งนะครับ เอา เปิดเพราะมันมีเสียงนะครับถ้าถ้าเรารับงานอยู่
เข้าพรรษา แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่มองมนสาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตามือมองน้ำมูลไหล หลัง ไหลไม่หวังหวัง บอกกับหลังขึ้นมา น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายธารา รักเราวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ยใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องส่งซีเจ้าขึ้นบ่ขึ้นพอ
ก็สิประมาณนี้นะครับเสียง เขาก็เปิดเปิดเพราะอ่ามันมีเสียงเสียงใน
ละออออกกัน
สาวในบ้านก็คือกันนอพี่สาวในห้องก็คือกันนอพี่สาวบนสาวหูก็สาวไอ้บ่ได้แต่แต่ตั้งใจเจนเฮ็ดงานให้บ่เป็นแต่เป็นคนสอน
งาน
คนใจละอ่อนที่อ่อน ตั้งคนสอนละอ่อนนี่อ่อนนี่ สับสายเลยเฮาแท้พี่ สับสายเลยเฮาแท้พี่จังเป็นไอเสว่ามีแท้ นอ สอบไอ้น้องลงมนเสียงเจ้า อยากแย่อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนเสียมาเป็นเคยพอ เอาคนเสียมาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนอ้อสีสอกละคอ เสียงซ้อนยำนอนยำนังเสียงซ้อนยำนอนยำดังมาเป็นบางครั้งปัญญาไปบ่สีต่อไปพี่สีส่งตามลมต่อไปพี่สีส่งตามลมส่งหัวใจมาเรา
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอฝากเอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนรายละเอียดการติดต่อ การติดต่อนะครับใครที่สั่งซื้อของก็เดี๋ยวผมสิทิมรายละเอียดไว้ใต้ใต้เอ่อ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวอ่าส่วนมื้อนี้ผมก็ขอตัวฝากลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ
สัญญาว่าจะมาแต่งน้องเฝ้าแต่แต่